ไป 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 ไป
บอกให้ถอดก็บ่ยอมถอด
โอ้ย ก็บ่ได้ถอดติ
รักษารถ
ซื้อให้ใหม่ได้แม่ มันเสียแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไป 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 เมือ
มักง่าย ขี่รถบ่ถอดกุญแจนี่ อย่าสิมาเว้า
แต่ว่าแต่มันสิบ่เสียติล่ะแม่
นี่ล่ะ บ่ปานนั้นบ่อยากให้เว้าอีหยังก็ได้
แนวใดเดี๋ยวนี้มันเกิดมีไว้ให้นี่ฮะ
เอา เมือ เมือ เมือ
ซุก ซุก
เอา ไป ไปไวบ่
โอ้ย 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 อ้าย อ้าย
โอ้ย
โอ้ย ฟ้าว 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 อ้าย ฟ้าว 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 งัวบ่ทันได้กินน้ำอยู่น่ะ โอ้ย
มันเสียแดดแล้วบ่
โอ้ย บ่แม่นเขาตกพูดทาแล้วบ่ เอ้า ถอดกุญแจรถมานำติล่ะ
โอ้ย บ่ถอดดอก ไปบ่โดน
โอ้ย
ไป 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 ไปคราวเดียว
โอ้ย เมื่อยก็เมื่อย ไป ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ย
ขี่ลงมาพี้เลยเนาะ
ไป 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 ไป
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอีแม่ก่อน แม่จะเฮ็ดหยังแม่
โอ้ หาหน่อไม้อยู่นาง อีหยังล่ะนาง
อ้ายไปถ่ายอยู่รถเด้อสันนะ
นี่ ฮะ จะสิเมือนำข่อยอยู่บ่
เอา กูก็สิเมือนำตัวมึง อีหยังล่ะ มันย่างไปหยังนั่น
โอ้ เพิ่นไปถ่ายอยู่รถเพิ่นว่า ข่อยไปถ่ายเจ้าอยู่แค่เด้อค่ะสันเด้อ
เออ ให้กูเมือนำได้ได
เออ เออ เอา
โอ้ย โอ้ย
อีหยังล่ะบาดนี้
อีหยังล่ะอ้าย
รถเสีย รถเสีย
รถเสีย นั่นต้องบอกแล้วว่าให้ถอด
เอ้า ก็กูเตือน บ่มีคนเข้ามา ไผสิเอาไป ไผสิฮู้บาดนี้ รถเสียละแม่
เฮ็ดจังได๋ล่ะสิมีรถเมือ
โอ้ย มันจ่งรถไว้ให้อยู่
จ่งรถไว้ให้ บอกให้ถอดก็บ่ยอมถอด
โอ้ย ก็บ่ได้ถอดติ
รักษารถ
ซื้อให้ใหม่ได้แม่ มันเสียแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไป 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 เมือ
มักง่าย ขี่รถบ่ถอดกุญแจนี่ อย่าสิมาเว้า
แต่ว่าแต่มันสิบ่เสียติล่ะแม่
นี่ล่ะ บ่ปานนั้นบ่อยากให้เว้าอีหยังก็ได้
มา แนวใดเดี๋ยวนี้มันเกิดมีไว้ให้นี่ฮะ
เอา เมือ เมือ เมือ
เมือไสล่ะรถเมือ
มี มันจ่งรถ
เฮ้ย รถอีหยังสิมันสิมาจ่งไว้ให้
ขี่ได้สามคนพุ้นมัน ทีแรกว่าสิไปส่งแม่ก่อน
ขี่ได้สามคนพุ้นบ่
ขี่ได้สามได้สี่พุ้น
ห่วย บ่แม่นมันสิดีกว่าเก่าบ่
ไป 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 ไป
มาแม่ แม่ ไปไว ไปไว ขึ้น ขึ้น
ฮะ ฮะ ฮะ
ขึ้น
ว่าอันนี้บ่
นี่ล่ะ มันจ่งรถไว้ให้
มันเอามาเปลี่ยนคักๆ นี่สิมาว่ามันจ่ง
ขึ้นแม่ ขึ้น
โอ้ย
ขึ้น นี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่
มันสิไปอยู่บ่นาง
ไป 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 ขึ้นมา ขึ้น
มันสิขี่ไปจังได๋
ได้ ขึ้น
ไผล่ะสิ
เอา
นี่
จ่งไว้แนวนี่ก็ขึ้น มา มา พอมาขึ้น
คืออยู่ตัวละนางสิฟ้าวมาแน่
ยังมาอีกแม่
โอ้ย เขาเอาไปหันหม่องนั่งนั่ง โอ้ นี่หม่องขับ
พูด พูดไปหม่องหน้าพูด มันจะได้แย่งกระจกนำ
โอ้ย เบิ่งแน่ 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 โอ้ย
พร้อมแล้วบ่
โอ้ยแล้ว
ไปละบัด
โอ้ย ฉลาด มันฉลาดเนาะ
ไป ไปไปไป ไป
โอ้ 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 ซุก ซุก ซุก
เอา ไป ไปไวบ่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เขาไปหยังล่ะน้ำตานะดง
โอ้ย รถตัวนี้มันมีเบรก โอ้ย รถมันมีเบรก ไปยังไงนะแม่
บ่เป็นหยัง ลงมา บ่เป็นหยัง ดีอยู่ ดี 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 ดี
มา
สองคน ลงมา เขากับลูกเขยไปแล้วเด้อ